ไช่เหมอนเธอเบียราอ่าชัดเจนชัดเจนนะคะคุณเมยถ้าอย่างนั้นคุณหลวงเจ้งต้องทักทายแฟนๆฟไปแล้วแฟนๆก็ต้องทักทายคุณหลวงเจิ้เหมือนกันงั้นเดี๋ยวเราพูดพร้อมกันแล้วกันว่าเป็นแฟนไอ้ต้องได้เจอหลวงเอาอย่างนี้นะพร้อมกันนะคะถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองซับ Ben Fan 爱动带这罗，啊，就是刚刚呢，你也跟粉丝们打招呼了，用泰文打招呼。那现在粉丝们也想用一句话，就是 Ben Fan 爱动带这罗也跟你打招呼。这个 Ben Fan 爱动带这罗就是来做我们爱奇艺的 VIP 会员，肯定能见到你，罗正老师。嗯。 เป็นครั้งแรกของคนหลัวเจิงด้วยที谢谢่ได้มาเจอแฟนๆที่เมืองไทยรู้สึกยังไงบ้างคะนี่คือครั้งแรกของคนหลัวเจิงด้วยที่ได้มาเจอแฟนๆที่เมืองไทยรู้สึก้าคี่คอ้กขอคนลเจ้วยที่ได้มาเจอแนที่เอทยรกยังไงางคะนี่คือค้แกขอคนลเจ้วยที่ได้มาเจอแฟนๆที่เมองไทยรู้สกยั้างคะนี่คือคร้งแกขอคนหลเจ้วยที่ได้มาเจอแนีเมืองไทย้ั้คะน่คือ้งแรกของคนหลจง้ยทกาเ 就是、嗯、如果说到泰国，除了我们这么可爱的粉丝，你会想到什么呢？呃，想到大家的笑容，对。然后以后你一问，哇，你问刘哲文奶奶好。嗯，然后想到你们，你们还是你们。 然后就吃掉，吃掉<清>，吃掉 <Than>，吃掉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  อร่อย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 มาดูพยก่อนขอพอดูพยแป๊บหนึ่งอ้เธอหวานเจ้วเาเธอนเจีวาหวยวพูดเองแล้วเขิดเองด้วยอ่ะประเด็นนะคาย害羞他说 啊，在ฐานะที th、e、่ว、ok、ันนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกที่คุณหลัวเจิ้งได้มาเจอกับไอทีอีวีไอพีของเรานะคะในฐานะที่เป็นไอทีอีวีไอพีอินเทอร์เนชั่นแนลเอมบอสเดอร์ค่ะมีอะไรอยากจะบอกแฟนๆไหมคะ？就是您认为我们爱奇艺国际版 VIP 大使呢有什么想告诉在此的粉丝吗？因为我们在此的粉丝呢都是我们爱奇艺、e、VIP 的会员。 加入爱奇艺有更多的体呃观观影体验，然后用起来更方便，还有很多很多像我们这样的见面会，所以在爱奇艺等你哦。มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับไอชี้นะคะนอกนอจากจะได้รับคอนเทนต์ที่สนุกสนานแล้วเนี่ยเสียงและภาพที่ชมชัดจัดเต็มแล้วยังได้มีโอกาสมา,มาเจอนะคะคุณหล่อเจิงแบบนี้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นมาเป็นครอบครัวเดียวกับไอชี้ของเราเถอะท้าจะเป็นครอบครัวเดียวกันไหมคะเป็นเลย OK，把这宝宝在外面跟你做接人，就是像爱奇艺一样，呃，一大家庭。宝宝在外面，ครอบใหญ่มากนะ哈。你现在有一个很大很大的家庭，接受得了不？OK。OK。哈哈哈哈哈。到家了，我有一个有一个，一个大在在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 在 ชอบมากๆก,ก็คือผลงานของคุณหลวเจิงแล้วก็เห็นบ่อยเลยว่าจะเป็นรับบทเป็นประธานใช่ไหมคะประธานที่เย็นชาเยอะแยนแต่ว่าพอถึงเวลาครั้งเราก็ค้ังรักสุดๆมันมีหลายอารมณ์มากๆเลยในเรื่องอ่ะอยากรู้ว่าเขาเตรียมตัวรับบทหรือว่าทำการแสดงยังไงบ้างคะหลวเจิงน 很大，然后就没有什么感情，但是最后呢，就变成一个恋爱脑，对，就感觉相差很大。那想问罗正老师一下，你准备在这个拍戏的时候，你是做什么准备呢？呃，拍戏的时候就是，肯定 <laughs> <laughs> 能呢，肯定能，就是嗯、呃，大家喜欢看什么，我拍什么，好吧？ เขาบอกว่าทุกคนอยากดูอะไรอ่ะเขาก็ถ่ายให้ดูหมดนั่นแหละเต้นที่ว่าถูกต้องปอะไรนะอะไรนะซีเแพคค่ะอยากเห็นซีเแพคค่ะเธอเธอก็แรงเกินโอ้โหต้องสงสัยอะไรนะเป็นยังไงคะครอบครัวชาวไทย แล้เลรน่กมกเลยน่ารักมากเลยน่ารักมากเลยน่ารักน่รัก่รักมาเลรมาเลยน่ารักากยกมลยนมาเยน่ารก็ต้เงยนากทายน่าาเลยน่าาเลยน่ายน่ัยน่าเยนรมากเรกมานมากเลยนรัาเลย่ามเดีนรยวเนรการมีกัวอยน่างเป็นประโยคพูดเนาะในการจีบสาวนะคะ 教你一下怎么去追一个女生用土味情话好不好？然后现在你就可以举大家点。ให้คนลงทคนที่อยู่ในห้องนี้แล้วโอเคไหมคะ？เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนมาพูดประโยคสอนประโยคไหมคะ？หรือว่าเราสอนได้เลยได้เลยเนาะอ่ะเอาง่ายๆตอนนี้กำลังคิดโดนัทยังมีรูแล้วเมื่อไหร่ยูจะมีใจอแล้วมมาเริ่มจากง่ายๆก่อนเลยโดนัทยังมีรูตัวนัทยังมียู โดนัทยังมีรูตัวนั้นยังมีดูแล้วเมื <laughs> 天天่อไหร่ยู่นั้นเมื่อไหร่ยู่จะมีใจจะมีใจอ๋อก็ค่อเทียนเตียนจวงเนาะเขา还有一个洞อืม<啊>那你呢什么时候对我心动呢？啊 <laughs> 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 อหนึ่งประโยคละการอีหนึ่งประโยคนะคะจีตอนนี้ทำไมคะแถมฟรีต <aru> อนโตจีตอนนี้แถมฟรีตอนโตเดจอะไนจีบตอนนี้จีตอนนี้แถมฟรีตอนโตแถฟตตจ就现在追我，我整个รี都送给你ต ตอนนี <done> ้แถมฟรีตอนโตใช่ค่ะติดไหมคะจติดไหมคะติดคุณทอไม่จบไม่ไว้ตัวอะไรกันหน่อยเลยหรอติดเลยหรอจีติดแล้วค่ะตอนนี้โอเค <noise> 就是、如果你有机会来泰国拍摄的时候呢，你想在哪里拍摄，然后想让它是什么样的场景，大概什么样的故事？嗯，我想在海边拍，因为海边的戏比较性感，比较浪漫，然后主要是想拍给你们看。 เขาบอกว่าถ้าสมูทได้โอกาสมาถ่ายที่ไทยนะคะก็อยากจะไปทะเลค่ะเพราะว่าทะเลเนี่ยพอถ่ายมาปุ๊บมันจะได้ภาพที่่อนจะแบบเซ็กซี่แล้วก็สวยมากๆแล้วก็อยากจะถ่ายให้ทุกคนดูุถ้าเราไปทะเลก็ต้องโชว์ซิกแพคนะคะเอยเปทะเล 姐妹哈，能能不能现在就展示一下你在海边走一走的样子？啊，泰国那么热，就是很热，就是像呃，热嘛，热，就是这个外套不太适合这个海边。 เขาบอกว่าร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนแบบไม่แแปลตอนแรกก็อ๋อโอเคนักแสดงเขาเป็นกันอย่างงี้อ๋อร้อนจริงๆรพอดีก็ได้ค่ะเขาใช้ใช้ใช้ใจตัวร์ทิ้งตรงนี้นะตรงนี้นะเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะต้องบอดี้การ์ดค่ะระวังไว้เลยนะคะเจอเฉยแต่ติดแผงแล้วนะเจะห่วงค่ะเดี๋ยวเราจะดูแลเป็นอย่างดีแต่ว่า

大家说每部剧他们都做剧里的女主角ใช่ค่ะมีนังเอกร้อยคนนะคะที่ไทยตอนนี้มีหนึ่งรอีกไ女主角可以选ตั้งกิดคุณหลือจะมอว่าตั้งหลับไม่ทันเลยอะนี่นะคะก็ได้คุยกันแบบพอหอมปากหอมคอเพราะว่ามันมีความใกล้ชิด ความเอกซ์คลูซีฟที่กำลังจะเกิดขึ้นหลังจากนี้อีกเยอะเลยค่ะดังนั้นใครที่ยังไม่ได้เป็นแฟนกันแบบพรีเมียมนะต้องอัปเกรดเป็นแบบพรีเมียมแล้วนะคะจะได้ลุ้นทั้งกิจกรรมดีๆที่ใกล้ชิดแบบนี้แล้วก็สิทธิพิเศษอะไรอย่างเงี้ยมากมายเลยด้วยดังนั้น